จำหน่ายตั๋ว
ล่าสุดครับพ่อแม่พี่น้อง
โปรดทราบคุณยายทองวัน
สำหรับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
กรุณาติดต่อพบญาติที่บริเวณห้องขายตั๋วประตู
ก หัวก็สิเปิด ให้
4 ค่ะ
รถ
ขอบคุณค่ะ
ทัวร์รถโดยสารบขส.หมอชิตนะครับ หรือว่าสายใต้ นะครับ สามารถ มีจุดหมายปลายทางมาจอดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ
โปรดทราบคุณกัลยากรุณาติดต่อพบญาติที่บริเวณประตู
พ่อแม่พี่น้องในการต่อ รถไฟนะครับ
4 ค่ะ
เพื่อที่จะไปเหนือใต้อีสานออกตก
โปรดทราบคุณกัลยากรุณาติดต่อพบญาติ
ต่อไปครับ นี่ครับบางหันรถภูเก็ตนะครับ อันนี้รถหาดใหญ่ครับ คำว่าทำการจอดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อให้ผู้โดยสารได้มีโอกาสต่อรถไฟครับ ไปยังสถานที่ต่างๆครับ สำหรับการที่รถทัวร์รถโดยสารเขามาจอดเนี่ย หมายความว่าเขามาจอดส่งผู้โดยสารซื่อๆครับ คันผู้ใดต้องการที่สิไปขึ้นรถเนี่ยก็ยังคงต้องไปขึ้นอยู่ที่สายใต้หรือหมอชิตนะครับ บางหันนะครับ ผมก็ได้ทำการสอบถามเจ้าหน้าที่ ของ รถทัวร์นะครับ เพิ่นก็บอกว่า รถทัวร์ที่มาจอดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำการต่อสะดวกครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นการลดการแออัดของหมอชิตกับสายใต้ครับ เพื่อบ่ให้คนหลายเกินไป สำหรับคนที่ว่าสิมาต่อรถไฟเนี่ยมันก็สิได้สะดวกเนาะก็สิบ่ได้ ต่อรถแท็กซี่หรือว่า MRT BTS รถไฟฟ้าหลายตัวครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่าเดินทางด้วยรถทัวร์บ่ว่าจากสายใต้สายอีสานสายเหนือมาล่ะครับ กะ คันผู้ใดอยาก ที่สิต่อรถไฟไป หม่องอื่นๆครับกะสามารถมาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นกะ มีการเพิ่มจุด จอดส่งผู้โดยสารครับนอกจากสถานีหมอชิตสถานีเดินรถบริษัทต่างๆ หรือว่า เป็นสถานีสายใต้สายเหนือ สายอีสานอย่างนะครับ ก็สามารถมาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อไปต่อรถ ต่อไปได้ครับ